อ่าสบายดีเด้อทุกคนเด้อ เช้านี้ เดี๋ยวพามาเบิ่ง อ่าต้นมะเขือที่ อ่าได้ลงไว้เนาะ อ่าอันนี้จะเป็น นักการเนาะเจ้าของสวน จะประจำอยู่นี่ตลอด อ่าอันนี้จะเป็นต้นมะเขือที่เราลงได้ลงอ่าผ่านมาเนาะ ก็ถือว่าเริ่มใหญ่หลายแล้วทุกคนนะ เริ่มติดดอกละ อ่ากำลังสวยงาม อ่าบักเขือนี่แม่นบักเขือ อ่าปลอดสารนะทุกคนนะ อ่าเฮ็ดเฮาเฮ็ดเป็นอ่าบักเขืออินทรีย์เนาะหรือว่าปลอดสาร อันนี้จะเป็นการแต่งกิ่งแต่งใบ ใบใดที่ใหญ่ๆเราจะเอาออกอ่าอันนี้จะเป็นต้นบักเขืออ่าสาลีเนาะ อ่าต้นสาลีอ่า เหนียวน้ำผึ้ง ที่เราได้ อ่าทำการลงคู่ขนานหรือว่าลงอ่าตามวางของต้นมะเขือ อ่าปลูกผสมกัน ก็ถือว่าเริ่มติดดอกอ่าบางต้นคันน้อยหลายหรือว่าบ่นั่นหลายก็จะอาจจะเด็ดดอกออกแต่ว่าจะเอาไว้ส่วนหนึ่ง ถือว่า เริ่มใหญ่หลายแล้วเด้อทุกคนนะเป็นฝุ่มใหญ่เติบ ถ้าว่าเราบ่แต่งแต่งใบออกหมายความว่าถ้าเราบ่เด็ดใบออกอ่าตัวใบใหญ่ๆหั้นนะก็ถือว่าต้นใหญ่เติบละเริ่มเริ่มสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วทุกคน อ่าบางต้นก็ ออกดอกออกหยังติดดอกติดผลละ ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอันนี้เราจะเด็ดใบออก หมายความว่าเด็ดออกให้มันอ่าให้ อ่าให้มันไปเลี้ยงกิ่ง เพื่อให้สารอาหารไปเลี้ยงกิ่งอันนี้คือใบที่เราเด็ดออก จะใหญ่กว่าฝ่ามือนะใบใดที่ใหญ่กว่าฝ่ามือเราจะเด็ดออกเกือบเบิด อ่าเพื่อให้ มันแตกกิ่งสาขาออกมา ถ้าว่าท่านใดสนใจหรือว่าต้องการมะเขือที่ปลอดสารไว้รับประทานเนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เด้อทุกคนเด้อ